นี่คือตู้ dry cabinet ความชื้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตู้นี้พังเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่สามารถที่จะ เสียบไฟเพื่อที่จะดูดความชื้นออกไปได้ เราก็เลยต้องไปซื้อตัวดูดความชื้นมา เพื่อนๆจะเห็นข้างหลังนะว่าไม่ได้เสียบสายไฟอยู่ ก็คือเป็นตู้เปล่าๆ เหมือนตู้ทั่วๆไป วันนี้เราจะมารีวิวตัวดูดความชื้นนะ ซึ่งใน Lazada เนี่ยมันเขียนว่าเสี่ยวหมี ก็ไม่แน่ใจว่ามันของเสี่ยวหมีหรือเปล่า เสี่ยวหมี เสี่ยวหมี อ่า มันก็ผลิตมาจากจีนนะคะ แล้วก็มันก็เขียนว่ามี่เจีย มี่เจียเนี่ย แล้วก็ไอตัวที่เห็นใสๆส้มๆเนี่ย มันก็คือเป็นเม็ดดูดความชื้น ซึ่งสีส้มเนี่ยแสดงว่ามันค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ สีมันจะเปลี่ยน ถ้าเกิดว่ามันชื้นมากๆ มันก็จะกลายเป็นสีเขียว เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันดูนะคะ เราจะเอาตัวนี้ไปชาร์จใหม่ ก็ตอนแรกมันความชื้นอยู่ที่ หกสิบ ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอชาร์จเสร็จแล้วเราใส่เข้าไปใหม่เนี่ย มันจะดูดความชื้นมากกว่าเดิมไหม เนี่ยค่ะ เดิม เดอร์มา เดอร์มา อะไรเนี่ยนะคะ เนี่ยก็คือตัวนี้ถ้าเพื่อนๆจะไปซื้อก็ลองใช้ keyword นี้ในการค้นหา ตัวนี้ก็จะเป็นสายชาร์จที่มันให้มานะ ก็เสียบกับไฟบ้านได้เลย แล้วก็วิธีการเสียบเนี่ยเขาให้ตั้งมันขึ้น ถ้าเกิดว่าเราไปนอนมันเนี่ยความชื้นมันจะออกมารอบทิศทาง แล้วมันก็ทำให้ตรงพื้นเนี่ยมันมีหยดน้ำเกาะ ดังนั้นวิธีการดีที่สุดในการชาร์จเจ้าตัวนี้ก็คือตั้งมันขึ้น แล้วก็เอาสายเนี่ยเสียบที่ตูดมันไปเลย แล้วก็จะหยุดเสียบได้เมื่อไหร่ก็คือเราก็ดูตัวเม็ดข้างในนั้นให้มันเป็นสีส้ม จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีส้ม ช่วงที่เสียบเนี่ยนะคะ สิ่งที่ควรระวังมากก็คืออย่าเอามือไปจับแบบที่ในคลิปนี้กำลังจับอยู่นะ เพราะว่ามันตอนที่มันทำงานเนี่ยมันจะมีความร้อนเกิดขึ้นมานะ ถ้าเราปล่อยไว้สัก สิบห้า นาทีอย่างเงี้ยมันจะร้อนร้อนแล้วก็ระวังให้ระวังอย่าไปจับมัน ตัวนี้ก็คือเป็นเม็ดดูดความชื้น มันจะทำงานเหมือนกันกับเม็ดดูดความชื้นที่เราเอามาใส่ในกล่องกล้องเลยนะ ที่มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีอะไรเนี่ยที่มันเปลี่ยนสีได้แล้วเราก็ไปตากแดด แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเราไม่ต้องไปตากแดด เราแค่เสียบปลั๊กแล้วก็ให้มันให้ความร้อนมันไล่ไล่ความชื้นออกมาจากเม็ดตัวนี้ ซึ่งอันเนี้ยนะซื้อมาประมาณปีกว่าๆได้แล้วก็ยังใช้ได้อยู่ เราไม่ต้องไปไดโซะไปซื้อ อ่า ตัวดูดความชื้นแบบ หกสิบ บาทนั้นมา ซึ่งใช้ไปสองเดือนก็ต้องไปซื้อมาใหม่อีกแล้ว เพราะว่าน้ำ น้ำก็เต็มนะ เต็มกล่อง บาง บาง บางกระปุกเนี่ยมันก็มีกลิ่นแบบกลิ่นแรงอะ ซึ่งเอากล้องออกมาใช้แล้วก็ติด กลิ่นติด อ่า ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะคะ ก็คือเมื่อเราเอา ไอ้ตัวดูดความชื้นนี้ออกแล้วว่าในตู้ dry cabinet เนี่ย ความชื้นมันเพิ่มขึ้นจาก หกสิบ เป็น เจ็ดสิบ เพราะว่าช่วงที่เราอัดคลิปเนี่ยมันเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ อากาศมันชื้น ความชื้นสูง ความชื้นข้างนอกเนี่ยถึง แปดสิบ ได้เลยนะคะ อันนี้ก็ทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันว่า เมื่อเราชาร์จเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเราเอาใส่เข้าไปใหม่เนี่ย วันรุ่งขึ้นความชื้นจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ความชื้นที่ เจ็ดสิบ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้กันว่าความชื้นมันจะลดลงไหม โอ้ย
Oh no!
คลิปนี้เป็น อ่า เป็นการ ให้เสียงสดที่แบบค่อนข้างเหนื่อย เพราะว่าคลิปมันไปไวมาก อันนี้ก็คือเป็นวันรุ่งขึ้นถัดมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่า ความชื้นได้ลดลงจาก เจ็ดสิบ เหลือ สามสิบ เลย ก็คือ very dry เลย ซึ่ง ตู้อันเนี้ยมันเป็นตู้ที่ไม่ใช่เป็นตู้ที่ป้องกันความชื้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็จะความชื้นมันจะเพิ่มขึ้นอีกจาก สามสิบ เป็น สี่สิบ เป็น ห้าสิบ เป็น หกสิบ แต่ว่ามันก็จะใช้เวลานานพอสมควร น่าจะประมาณสัก อ่า สองเดือน สองเดือนมันจะถึงความชื้นมันจะถึงออกมาถึงแบบ หกสิบ เจ็ดสิบ อะไรเงี้ย เมื่อถึงตอนนั้นเราถึงเอาออกมาชาร์จใหม่ก็ได้นะคะ ก็ คลิปนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้ นี่ก็เป็นการแบบอัดเสียงลงคลิปรอบที่สองแล้ว เพราะว่ารอบแรกเนี่ยก็พูดไม่ค่อยทันเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe สำหรับการติดตามต่อไปว่าจะมารีวิวอะไรนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย